SCP 173 และนี่คือคลาส D เมื่อคลาส D ไม่มอง ไอ้นี่มันก็หามาฆ่ามัน คลาส D ตัวอื่นก็ได้เห็นเป็นอุทาหรณ์สอนใจ แต่ก็ไม่เข้าใจมันจะหันไปหมดทำไม โดยไม่นัดหมาย เออ เพื่อนกูตาย ทุกคน รู้แล้ว รู้แล้ว เออ เกมกระตุกจัด เนี่ยตายไปสองคนแล้วนะทุกคน หันไปดูมันดิ กูเจอมึงอะ กูไม่หันไปดูมันวะ คลาส D มึงไปตายไป หัวขาดกันเองอะ กูไม่ดูมันก็ได้ แจ๊ เอาเฮ้ย อะไรวะน่ะ SCP 173 ฆ่าแล้ว ฆ่าทุกคนแล้ว ไล่เข้าไป โอ้โห จนกลายเป็นกระดูกเลย โอ้ หนีดิ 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 หนี หนี โอ้โห แขนขาด แขนขาด มันเดินได้ โอ้ย หนีกัน เฮ้ย ดูไว้ ดู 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 แขนกูขาด กูทนไม่ไหวแล้ว ร่างนี้หนักมาก และนี่คือตอนที่ SCP 173 เดินนั่นเอง แม่งเดินอย่างเร็วอะ ร้อย ไม่มีใครรอด เฮ้ย เฮ้ย ความลับ ฆ่ามันเลย แว่ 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 ฆ่ามัน แว่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ก็มาดิ ก็มาดิ แขนหักแล้วเนี่ย มาดิ เออ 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 SCP-096 เป็นฝ่ายชนะ SCP-049 ปะทะ SCP-173 หยุด คุณแล้วให้ผมช่วยไหม ให้แตะไหม ถ้าไอ้นี่พูดได้ ผมบอกว่า มึงไม่ผิด มึงมาโดนตัวกูอีก ใช้เข็มฉีดยาเลย ไม่เข้า อะไรเหรอ